เรื่องนี้ไปดูการวัดความดันที่ยิ่งวัดยิ่งสูง สูงไปไหนไปดู
ค่ะ วารุณีสีแย้ม เจ้าหน้าที่ศูนย์วัคซีนชลบุรีค่ะ วัดความดัน
ช่วงโควิดระบาดใหม่ๆนะครับช่วงแรกๆก็ต้องมีการมาตรวจวัดความดันกันทุกครั้งลุงคนนี้ก็เช่นกันครับต้องถูกวัดความดันแต่แกเนี่ยมีปัญหาเพราะวัดกี่ครั้งนะความดันก็สูงตลอดเวลา
โอ้ลุง ไม่ลงเลยอะความดันสูงขนาดเนี้ยฉีดไม่ได้แล้วแหละ
โอ้ยข้าวอุตส่าห์มาแล้วฉีดเถอะ
เอาวาวอนวาวอน
ฉีดไม่ได้ความดันสูงมากเลยฉีดไม่ได้
เชื่อพยาบาลเขาหน่อยสิลงอย่าเด้อ
ก็ฉีดไม่ได้มันสูงนั่นแหละ
ฉีดไม่ได้ถ้าลุงเป็นอะไรขึ้นมาจะทำยังไงล่ะ
ใช่
แต่ว่าข้าอยากฉีดนะ
ดื้อจังอ่ะ
งั้นถามนิดนึงตอนอยู่บ้านอะวัดความดันปกติไหม
ปกติ
ถ้าปกติแล้วทำไมมานี่มันสูงจังอะลุง
นั่นน่ะดิ
ก็ที่นี่มันไม่ใช่ที่บ้าน
เอา
มันผิดที่ผิดทางมันก็เลยเครียดมันก็ความดันสูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
เออเหรอ เหรอ
งั้นเอางี้ ลุงทำตัวเหมือนอยู่บ้านเลย
ฮะ
ทำตัวเหมือนอยู่บ้านเลยความดันจะได้ลง
ทำตัวเหมือนอยู่บ้าน
เออทำตัวเหมือนอยู่บ้านทุกอย่างเลยความดันจะได้ลง
หมออนุญาตแล้วนะ
ใช่ทำตัวเหมือนอยู่บ้านทุกอย่างเลย
ไอเดียดีไอเดียดีทำตัวเหมือนอยู่บ้านไม่เครียดไงความดันก็จะลงเองอ่ะ
ได้
เฮ้ยลุงถอดเสื้อแล้วเฮ้ยไอ้ที่ให้ทำเหมือนอยู่บ้านแต่คอยทำใจไม่ใช่ทำตัวโอพยาบาลลุงถอดเสื้อแล้วอุดตายแล้วถอดกางเกงด้วยพยาบาลหันไปดูสักนิด
ลุงทำอะไรเนี่ย
ตกใจเลย
เองบอกว่าให้ข้าทำตัวเหมือนอยู่บ้านก็ตอนอยู่บ้านข้าเป็นอย่างนี้แหละ
เอางี้เลยเหรอลุง
ก็เอางี้สิวะ
เอา
โอ้โห โอ้โหฟรีดอมมากเลย
เฮ้ยลุงทำอะไร
อ้าวตอนอยู่บ้านล่ะ ข้าไม่ใส่กางเกงใน
เฮ้ยเกินไปกางเกงในมันเกินไปแล้วแกจะมาถอดกางเกงในปล่อยโทงเทงในสถานที่อย่างนี้ได้ยังไง
วัด เลย หนู วัด
โอ้ย นั่นโอ้โห ไม่เหลืออะไรเลยลุง
16 ปี
เฮ้ยอะไรอะไร
อะไรอีกอะลุง
เอ้าก็ตอนอยู่บ้านลุงชอบร้องเพลง
ร้องเพลงด้วยโอ้โห
หลังความหลังงังงังงัง16 ปี แห่งความหลังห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 ัง
ทั้งรักทั้งชังไอ้ลุงอะไรของแกวะเนี่ย
เรื่องมันที่สมอง
อะไรของแกเฮ้ยแค่ให้ความดันมันลงมันต้องทำทุกอย่างเหมือนอยู่บ้านหมดเลยโอ้ยคนอย่างนี้ก็มีด้วยอ่ะ
อย่างนี้แล้วก็มีซะด้วยโอ้พระช่วยมีด้วยจริงๆมีด้วยจริงๆมีด้วยจริงๆไม่รู้จะวิ่งหรือจะไปสิ่งฟ้องใคร ย
ไม่ต้องเกร็งนะคะทำตัวตามสบายค่ะหันไปอีกทีอยู่ในภาวะทิ้งตัวเลยอะค่ะคือมันต้องสบายขนาดนี้เลยเหรอคะ
ลุงทำอย่างนี้ความดันลุงอาจจะต่ำแต่ความดันทุรังสูงมากนะรู้ตัวไหม
ขอขอบคุณคุณวารุณีศรีแย้มเจ้าหน้าที่ศูนย์วัคซีนจังหวัดชลบุรีเจ้าของเรื่องลุงทำตัวตามสบาย